สวัสดีค่ะ วันนี้พัฒนากรพาทัวร์เรามาที่แปลงโคกหนองนา เป็นแปลงโคกหนองนาโมเดลของตำบลของอำเภอท่าแซะอีกแปลงหนึ่งเดี๋ยวจะให้พบกับเจ้าของแปลง เดี๋ยวจะให้เจ้าของแปลงแนะนำบริบทของพื้นที่และที่มาที่ไปของชื่อแปลงเนาะ
ครับสวัสดีครับผมนายประเสริฐนาคภู่นะครับ อยู่ที่ หมู่สองตำบลหินแก้วครับ
ค่ะ ชื่อแปลงก่อน ในเริ่มเราเริ่มจากชื่อแปลงก่อนชื่อแปลงมีที่มาที่ไปแรงบันดาลใจมาจากอะไรบ้าง
ชื่อแปลงเนี่ยคือบ้านสวนปรัชญา ครับก็ แรงบันดาลใจก็ได้มาจากโครงการของ ในหลวงเราในรัชกาลที่เก้านะครับก็มีชื่อปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีแนวคิดว่า ในครัวเรือนของผมเนี่ย นะผมจะต้อง จะอยู่แบบพอเพียงเลยก็ตั้งสวนเป็นสวนปรัชญาครับ
อืมในภายในแปลงเนี้ยค่ะ พื้นที่ประมาณกี่ไร่อะค่ะ
ในแปลงนะที่ทำเศรษฐกิจพอเพียงหรือว่าเศรษฐกิจ ทฤษฎีใหม่ของเราเก้านะครับก็มีอยู่สามแปลงเอ้ยสามไร่
สามไร่พื้นที่ตรงนี้เนาะ
ครับ